ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณนะคะค่ะที่ได้เมตตานะคะ เมตตานะคะเอ็นดูพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ ในทุกๆวันนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะช่วยปกปักรักษานะคะคุ้มครองคุณแม่คุณป้าลินดานะคะ และครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ10ตะกร้าค่ะ นี่ค่ะคุณแม่1ตะกร้าค่ะ2นะคะ3ค่ะ4ค่ะ5นะคะ5แล้วนะคะ6ค่ะ
<coughs> ลูกใส่ตะกร้านั้นก็ได้นะลูก
7ค่ะ7แล้วนะคะคุณแม่นะคะ
อืมอืมอืม
8นะคะ9ค่ะ10ค่ะ แถมกล้วยให้คุณแม่ด้วยนะคะ อีก2หวีนะคะ11ค่ะ11แล้วนะคะ12ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนนะคะคุณแม่
เอาไปทีละตะกร้าลูกไม่ต้องรีบลูกใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลูกจ๋า
จ้าก่อนจ้า จ้าก่อน จ้าก่อนโอเค
ลูกตั้งแล้วลูกก็มาเอาอีกตะกร้าได้เลยลูกจ๋า เดี๋ยวเขาช่วยกัน
ตั้งแล้วมาเอาอีกเหรอคะคุณแม่
เนี่ยลูกมาเอาได้เลยลูก ยังไงยังไงก็สองตะกร้านั้นอยู่ดีเดี๋ยวก็ล้วงกันเองค่ะลูก โอเค เออ ไหนเขาช่วยกันเอง กราบขอบพระคุณคุณป้าลินดามากๆนะคะที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ขอบารมีพระครูประกรรมบารมีของพี่แป๊บซี่น้องอ้อมบารมีของโคชสาร ขอให้คุณแม่มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ โอ้โหพี่แป๊บซี่
ก่อน โอ้ กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ อ้อมสุกแล้วนะคะ